สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคน วันนี้นักเรียนทานอาหารกันหรือยังคะ หรือนักเรียนคิดไม่ออกว่าจะทานอะไรดี ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้คุณครูมีเมนูอาหารมานำเสนอค่ะ เมนูแรกข้าวมันไก่ เมนูที่สองข้าวหมูแดง เมนูที่สามต้มยำกุ้ง และเมนูที่สี่ซูชิ เป็นอย่างไรล่ะคะนักเรียน น่าทานไหมเอ่ย เอ๊ะ แต่นักเรียนทราบไหมคะว่าอาหารเหล่านี้มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างไร ถ้านักเรียนยังไม่ทราบไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ร่างกายของเรา เรื่อง สารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย นักเรียนทราบไหมคะว่าอาหารและสารอาหารแตกต่างกันอย่างไร ถ้านักเรียนยังไม่ทราบ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายให้ฟังค่ะ อาหารหมายถึงสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปแล้ว ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ร่างกาย ทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตแข็งแรง และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะ ส่วนสารอาหารหมายถึงสารที่ได้รับจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปในร่างกาย แล้วจะนำไปใช้ประโยชน์ตามส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ อาหารที่เรารับประทานกันแบ่งออกเป็นห้าหมู่นะคะนักเรียน หมู่ที่หนึ่งให้สารอาหารประเภทโปรตีน ได้แก่ เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่วชนิดต่างๆ หมู่ที่สองให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน และอาหารแปรรูปจากแป้ง เช่น ขนมปัง หมู่ที่สามให้สารอาหารประเภทเกลือแร่ ได้แก่ พืชผักชนิดต่างๆ หมู่ที่สี่ให้สารอาหารประเภทวิตามิน ได้แก่ ผลไม้ชนิดต่างๆ และหมู่ที่ห้าให้สารอาหารประเภทไขมัน ได้แก่ ไขมันและน้ำมันจากพืชหรือสัตว์ค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่า อาหารหลักห้าหมู่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างไร ถ้านักเรียนยังไม่ทราบ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ หมู่ที่หนึ่ง สารอาหารประเภทโปรตีน หมู่นี้จะให้พลังงานแก่ร่างกาย ทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต แข็งแรง ไม่มีโรค ช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายค่ะ หมู่ที่สอง สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต หมู่นี้จะให้พลังงานแก่ร่างกาย ทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต แข็งแรง ไม่มีโรค และยังทำให้ร่างกายของเรามีแรงในการทำกิจกรรมต่างๆด้วยค่ะ หมู่ที่สาม สารอาหารประเภทเกลือแร่ หมู่นี้จะไม่ให้พลังงาน แต่เป็นส่วนสำคัญของกระดูกและฟัน รวมทั้งอวัยวะต่างๆ ทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต แข็งแรง มีสุขภาพดี ทำให้ระบบการทำงานของร่างกายทำงานได้อย่างปกติ และยังช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยนะคะ หมู่ที่สี่ สารอาหารประเภทวิตามิน หมู่นี้ก็ไม่ให้พลังงานเช่นกันค่ะ แต่จะช่วยเสริมสร้างร่างกายให้เจริญเติบโตและมีประสิทธิภาพ ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ช่วยให้ร่างกายของเรามีความต้านทานโรค และยังช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยค่ะ หมู่ที่ห้า สารอาหารประเภทไขมัน หมู่นี้จะให้พลังงานแก่ร่างกาย ทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต แข็งแรง ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย และยังเป็นตัวทำละลายวิตามิน เอ วิตามิน ดี วิตามิน อี และวิตามิน เค เพื่อร่างกายจะได้นำวิตามินเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ค่ะ โทษของไขมัน หากร่างกายได้รับไขมันมากเกินไป จะทำให้เกิดภาวะโรคอ้วนได้นะคะ สารอาหารประเภทน้ำจะไม่ให้พลังงานแก่ร่างกาย แต่จะช่วยลำเลียงออกซิเจนและสารอาหารต่างๆเข้าและออกจากเซลล์ของร่างกาย ช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ ช่วยในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายในรูปของเหงื่อ ปัสสาวะ อุจจาระ ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ น้ำเป็นส่วนประกอบของอาหารเกือบทุกชนิดนะคะนักเรียน หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้ว วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาทดสอบความรู้นักเรียนค่ะ ในภาพคือข้าวมันไก่นั่นเอง หากนักเรียนรับประทานข้าวมันไก่แล้ว นักเรียนจะได้รับสารอาหารประเภทใดบ้างคะ ข้าว ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตค่ะ ไก่ ให้สารอาหารประเภทโปรตีนและไขมันค่ะ เพราะว่าไก่เมื่อเรานำไปปรุงให้สุกแล้ว ก็จะมีไขมันออกมาจากไก่นะคะนักเรียน ต่อไปแตงกวาและผักชีให้สารอาหารประเภทใดคะ ให้สารอาหารประเภทเกลือแร่นั่นเอง เห็นไหมล่ะคะ ไม่ยากเลย ถ้านักเรียนตั้งใจเรียนกับคุณครูค่ะ สรุปนะคะ อาหารทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต และสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ในแต่ละมื้ออาหารเราควรรับประทานให้ครบทั้งห้าหมู่นะคะ เพื่อให้ได้สารอาหารครบทั้งหกประเภทค่ะ และอย่าลืมดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้วนะคะนักเรียน สารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายได้แก่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันค่ะ ส่วนสารอาหารที่ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต โปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน และไขมันค่ะ ส่วนสารอาหารที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้แก่ โปรตีนค่ะ สารอาหารที่ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงและไม่มีโรคได้แก่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน ไขมัน และน้ำนั่นเองแล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะนักเรียน